Travel and Trip เที่ยวทริป
วันนี้ Travel and Trip ของเรานะครับ พาไปที่คีรีมันตา กาญจนบุรีครับผม ห่างจากตัวเมืองแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ เรามาดูกันนะครับว่าที่คีรีมันตาที่ว่ามีวิวแสนจะโรแมนติกนะครับ เป็นวิวภูเขาครับสำหรับร้านอาหารและคาเฟ่ที่นี่นะครับ อันนี้บรรยากาศน้ำตกในห้องน้ำนะครับ <laughs> เก็บมาฝากกันเล็กน้อยครับผม เราไปดูวิวสวนกันดีกว่าครับ นี่แหละครับเป็นสวนนะครับที่สามารถปั่นจักรยานวิ่ง หรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็ได้ครับ มีทะเลสาบเล็กๆอยู่ด้วยนะครับ ว้าว สวยจังเลยนะครับ ใช่ครับ นี่ก็เป็นน้ำพุนะครับ เหมือนน้ำตกเลยใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาสู่ช่วงของการลองลิ้มชิมรสครับ นี่เป็นอาหารที่เราได้ลองสั่งมานะครับ รสชาติดีครับ แล้วก็ราคาไม่แพงครับ
เราอยู่ที่คีรีมันตาครับ เรามา ชิม แห่สิงโต กุ้งแช่ กุ้งแช่น้ำปลา ดูฮะน่ากินมาก ดูว่าเด้งไหม เด้งมากครับ มีกุ้ง ทอดสลัดด้วยนะครับ ดูสิครับ มาในชามเผือกเลยครับ แต่ดันมีเยลลี่ด้วยเหรอ รสชาติเป็นไง เดี๋ยวมาลองกัน
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูครับผม นั่นก็คือ กุ้งแช่น้ำปลาราดซีฟู้ด อร่อยครับ ราคาก็ไม่แพง และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ เรียกว่าแสงช่วงบ่ายๆนะครับ ค่อนข้างจัดแล้วก็สีสวยสดทีเดียวครับ อันนี้เป็นการ เก็บภาพมาพร้อมกับดวงอาทิตย์นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ
Travel and Trip เที่ยวทิป Travel Trip